นี่ครับเดี๋ยวจะมาสุ่มปลาครับเราวิทวิทสระไว้นู่น นู่นสระครับยังไม่แห้งครับมันมีของอยู่ครับเดี๋ยวเรามาไล่จับปลาครับเพื่อเอาไปทำกินวันนี้กันครับไปดูที่ เอาตัวถึงตัวเลยไปเลยไปเลย
เร็วๆตี
เร็วตรงไหนเร็วตรงไหนหาพี่เลยเนี่ย
นี่นี่ตัวนึง
ปลาดุกด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
ใหญ่ละใหญ่ใหญ่ โอ้โห เป็นปลาดุกเหมือนของที่เก่งเลยเมื่อกี้นะ
ดูสิฮะ
มันของติ๊บเลย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันเป็นไง
ปลาดุกโคตร
เฮ้ยปลาดุกมันเป็นไง
วางมือด้วย
มันเป็นยังไง
เนี่ย เป็นของที่เก่งเลย
โอเคเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเข้าไปท่อแล้ว
เขาทอไปแล้วเขาทอไปแล้วนี่เขาทอไปแล้ว
อุดไว้
อ้าว
อุดไว้
อ้าวนี่
ไม่ออกมา
หัวโคตรอะ
มันคด
เนี่ย
อืมเหมือนของพี่เลย
เอาไป
นี่ไงออกมาแล้วทิพย์
เออออกไปแล้วเอา
ดิ
เอาจับจับแหกเลยดิ
เอ้า
นู่นนู่นนู่น
เออ จะมาใช้คนถ่ายอีก
ไปแล้วไปแล้ว มา ดูดู
อยู่ไหม
กัดเอานั้นมาที่ที่ใส่ปาก
ออกเร็วเร็วเร็ว
ก็มาเข้า เฮ้ยโดดมาเยอะ
มาแล้วเฮ้ยบนบน
ออกไปนะ
เฮ้ยเข้าเข้าอยู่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 
อยู่อยู่ไหน
อยู่ในนี้แหละ นั่นหลังกองนะ
ไปยัง
เดี๋ยวนี้ยังอยู่นี่มันออกมาจากท่อ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ไม่ให้พี่เก่งส่งเมื่อกี้ไม่เห็นเจอ
เออไม่เห็น
ไม่
อ่ะ ไอ้หล่อลื่นลื่นตลอดอะ
อะไรอ่ะ โอ้โหใจดีเลย
มามา
เนี่ยอยู่ตรงนี้ มันโดดออกมาจากตรงไหนวะ แล้วเมื่อกี้เราไม่เจอ
เออ
ได้ปะ
ได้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 
แสดงว่าในนี้ปลาเยอะเลยนะเยอะเยอะ
ไหนดูตัวปลาดิ
หมุนใหญ่เลย
ซ่อน
มาไอ้ปลาดุกเนี่ยเลยปิ้งนะเก่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอส้มครับ ไป ไปหาไปทำกับข้าวกินกันก่อนดีกว่าเนาะ
อันนี้ปลาดุกที่เราไปจับ
มีเกลือมาป่ะหนู
จับได้นะคะ
มีเกลือมาป่ะ
น่าจะมี
มีครับ
เอาไอ้เนี้ยเนาะเอาเกลือขยำเลย
นี่สองตัว
เดี๋ยวก็อย่างนี้
อันนี้เราทำย่างสองตัวนะคะ
อืมอันนี้ที่ผมไป
เออเอา
ไปไป
เขาเรียกอะไรไม่รู้เรียก
เทน้ำออกเอาเกลือใส่เลย
สุ่ม
ปิ้ง
ขยำข้างล่าง
สุ่มมา ไหนไหนกบเราเก่งนะเก่งกบเราตัวไหน
ใส่ไอ้กันไว้เลยนะแถวผู้หญิงเนี่ย
กบเราได้มาตัวใหญ่นะ
ได้มากี่ตัว
กบได้มาตัวเดียว นี่
นักล่า
นู่นครับค้นหาครับมือฉมังครับ
อันนี้เดี๋ยวเรากลับ ก่อนนะคะ
ประสาทกินไปแล้วก็แมว
อันนี้ฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้วแต่ยังไม่สุก
แม่ แม่น่าดู
โอ้โหต้มไง
ต้ม
ต้องต้องทำต้องทำปลาให้
นี่มาสั่งอะไรนี่กระถ่ายเห็นอะไรนี่
จัดไป
นี่อะไร
ต้องทำปลาให้ดิ
อะไร
อันนี้เราจะมาต้มปลาช่อนนะคะปลาช่อนที่จับได้ อันนี้เครื่องเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้ น้ำใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อนพี่เก่งเปิดแก๊สยังไงอะ อันนี้ข่านะคะ นี่ใบมะกรูดล้างเรียบร้อยแล้วใส่ไปเดี๋ยวรอน้ำเดือดค่อยใส่ปลาปลาช่อนนี่ อันนี้เรามาดูปลาก่อน ไฟแรงมากเลย ปลาจะไหม้ ลมพัดแรง ปิ้งอีกแป๊บนึงก็ จะสุกแล้วนะคะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาใส่คนอร์รสต้มยำกันนี่ ใส่ให้มันหอมๆเข้มข้น หนึ่งก้อนใส่ไปเลย แล้วก็คนคน คนคนให้ทั่วแล้วก็เดี๋ยวใส่ ชิ้นปลานะคะ อ่าคนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่ชิ้นปลากันนี่ เตรียมไว้แล้ว นี่ก็ใส่ปลาไปเลยนะคะ นี่เราก็ใส่ปลาหมดเรียบร้อยเลยนะคะ น้ำน้อยไปหน่อย ฝาหม้อมันต้องใช้เพราะไม่ได้เอามาลืมนะคะ เดี๋ยวให้มันสุกก่อน แล้วเขามาใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามกัน อันนี้รสดีนะคะที่เราเตรียมมานี่ เตรียมมาแล้วใส่รสดีไปเลย อืม กลิ่นหอมเลยว่ะ อูมามิ อันนี้มะขามนะคะ
ไม่ได้
ขามเปียก
ผมนี้มึงเก็บกูว่าคิดว่าเก็บไป
ใส่ทั้งกำกำปั้นนี้เลย เพราะว่าขี้เกียจคั้น ก็เลยใส่แบบนี้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเวลาตักค่อยค่อยดูเอา
ปลาดุกโคตรน่ากินอะ
อันนี้สุกแล้วนะคะนี่ ตัว
นางเหลืองอะสองตัว
แรกๆ นี่
น่ากินหรอก
แล้วไปกินกันนะคะ
ไปกินกันครับธรรมชาติ
โบหรือไร
เนื้อนะครับ
โบดิเล่นโบก่อน
หนูแอบกินไข่ไปก่อนแล้ว
เล่นโบก่อน
โบหนูยังไม่เห็นเลย
อีโบ
เฮ้ยโบสองตัวที่กูทำมาใส่แต่ที่ไอ้เก่งทำไม่มีว่าหัวก็ไม่มี
อร่อยเปรี้ยว
ไปรับกลับบ้านไม้แล้วนึกว่าจะไม่ไป ก็เลยเที่ยวแรกลูกไปด้วย เจอสองแป๊บคว้ารถออกบอกเออ ลูกอยู่กับเราอีก อีเทเนี่ยมึงเป็นไร
ครับแล้ว
ถือท้ายแล้วมั้ง
ตัวนี้ เนื้อแข็ง
เห็นไหมมันแห้งเลยมันย่างอ่ะ
อันนี้ขายใหญ่เลย
ปลาดุกนี่อ้วนมากเลย
กินทุ่งกินอะไรก็อร่อย
ไอ้บีมันเอาไข่ไปต่อยไม่รู้
ไอ้บีเอาต่อ
เหมือนจะเป็น กดหัวเขาแต่ไม่ตีเขาหมดแรงเห็นนั่นแหละ เขาบอกเอานั่นแหละ เนี่ยแต่ฆ่าตายอยู่ดูบนนี้เขา
กูนะขับรถสองกว่า สองนี่บ่ายๆหมดแล้ว
อืม